โอ้ลูกเบ้อเร่อเลย
เก็บไว้หมด
โอ้หนูลูกยังใหญ่ ลุงเหลิมกับช่างเท่ไปซื้อดินมาแล้วผมทุกคน ขนมาเต็มลำรถ กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่รักกันทุกคนตอนเย็นๆด้วยผมทุกคน พามาดูบรรยากาศที่สวนครับ ผักกำลังขึ้นแล้วกำลังงอก ผักกำลังงอก ผักกันเล็กไม่เดด โอ้เท่าไหร่วะเนี่ย ได้งบมาจากหลวงเหรอ ดิน โอ้โหเว้ย
เอาไปไม่กั้นวะ
โอ้ดินแข็ง มันต้องเอาอิฐบล็อกมาก่อนะ มันมีปูนอยู่ด้วย ก่อบางข้างเลย อ๋อนี่เหรอเมล็ด มีผักอะไรบ้างเนี่ย กวางตุ้ง เฮียไต
เพราะคะน้ากับกวางตุ้ง
ค่อยแบ่ง
มะนาวดอกมันดกนะ
มันจะติดลูกแล้วล่ะ
ติดชุดก่อนก็ไม่ติดเลย
อุ้ยหอมมะนาว
อืม
สรุปรถหมอตั้งใหม่อีกรอบพี่ไปละ
แต่ละ นี่งบ หลวง
งบหลวง ว่าอย่างนี้ก็ไม่ผ่านดิพี่
หลวงเนี่ย
มาแล้ว
หลวงเหลิม
หลวงไหน
ที่เราต้อง200ผมบอก100นึงน่ะ
โอ้
นู้นต้นนู้น
จะลองเอาพริกอันนี้ไปด้วยอ่ะพี่
เก็บเลยนะ กำลังอร่อย
เขาบอกว่าพริก
ลุงเหลิมกับช่างเท่จัดดินมาแล้วงบหลวง งบประชาชน
ไม่ใช่งบอะไรนะ
งบเทศบาล
10,000 บาท
ก็อยู่นะ
เยอะดิ หลายเติบอยู่
ไอ้ที่เพราะเราไม่ต้องใส่เยอะหรอกลงแค่หน้ามันก็พอแล้ว
อืม
โอ้สามศพ
นี่ถุงละเท่าไหร่หรอ
500
เฮ้ยเกิน
ถุง5 ถุง 100ถุงละ20 บาท
อืม ที่เราจะทำเป็นที่เพาะครับผมส่วนตรงนี้เป็นที่เพาะ
อุ้ยดอกขึ้นหมดแล้วเนี่ย
เลี้ยงกำลังรดน้ำ
นี่ใบอ่อนๆนี่ต้มเนื้อไปแล้วอร่อยแล้วเนี่ย
นะ ใบอ่อนๆสวย ซื้อที่อื่นมีแต่ใบเก๋ใส่พ่วงกับข่าตะไคร้
โอ้สีแดง โจ
ไม่มีคนอยากไปปลูกแล้วนะ
ใช่ เยอะมาก
ที่เห็นแวบๆอยู่ ที่ไปใส่ ไปใส่
นี่ใบอ่อนสวยมากเลย ไปต้มแกงกินกับแกงอร่อยไม่เหนียว
เราสาดน้ำหน่อย สาดน้ำนิดนึง บางๆนะ เปียกนิดนึงลงเม็ดผักแล้วก็แบบ ผมดินอีกนิดนึง2 วันก็ไม่กิน
งั้นเดี๋ยวเราเตรียมมั้งเลย
ไม่ได้ให้มันโตขนาดนั้น เราก็กินมันนะ
โอ้ไม่เหลือแล้ว เหมือนประกาศหินเนาะ
แต่เยอะมากเลยนะไม่ธรรมดา โอ้ย เกิดเยอะดีกว่าไม่เกิด
เดี๋ยวแล้วแตกยากแตกเอาไปปลูกที่
พี่ใหญ่วิ่งไหม
เราท้าแข่งวิ่ง
ไปวิ่งยัง
เนี่ย ทำไมมันร้อนอย่างนี้เนาะ
ก็เดินก่อนเดินก่อนเหยาะๆ
พยายามห้ามใจเนาะ
กางเกงเราจะไปวิ่งออกกำลังกายครับผมทุน จะวิ่งไปทางไหนเนี่ย
วิ่งไปนู่นหน้าอู่นู่น
โอ้ขยันจังเลยเด็กนี้ ไปยัง
เขายังวอร์มยืดเส้นยืดสายเรา
เอ็ง
จับจูดเลยอ่ะ เนาะ
ยืดเส้นยืดสายกันแล้ว
ยืดไม่เป็น
ก็ ยกซ้ายยกขวาค่ะ ยกซ้ายยกขวาก่อนเดี๋ยวจะไปวิ่งแล้ว
ไปเอากล้องไปเก็บกันเร็ว
ทุกคนครับวันนี้ผมพาทุกคนมาดูลุงเหลิมกับที่เราได้ทำการลง สวนผักสวนครัวผมตรงนี้บรรยากาศ เดี๋ยวผมกับช่างเกณฑ์จะไปวิ่งก่อนออกกำลังกายครับผมทุกคน วันนี้ได้ให้ทุกคนมารับชม สักนิดนึง ก่อนเลิกงานครับผมทุกคน นี่ช่างเก้ง ไปยัง
ไปดิ
ไป
เอาบอลมาเตะด้วยนะ เอาบอลมาเตะด้วยนะ
โอเค bye bye ทุกคนก่อนเลย โอเค